ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ้ณี แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับตอนนี้นะครับ แปดนาฬิกา เก้าสิบห้านาทีนะครับ สาธุครับผมสาธุครับ อ้าวตัวเล็กกลัว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เอานมให้เด็กนะพี่นะ
อ่าเงียบแล้ว
เงียบแล้วได้นมก็เงียบแล้วพี่น้องญาติธรรมครับเด็กๆครับ ตามภาษาเด็กๆก็กลัวนะครับหลายคนหลายท่านก็กลัว นะครับ เด็กๆบางคนก็ไม่กลัวหัวเราะนะครับ
ถ่ายรูปแล้วนะครับ
อ่ะ หลวงตาท่านฉันน้ำนะครับตอนนี้พี่น้องจะทำ วางได้เลยนะครับ
เก็บไว้บูชาได้นะน้ำเอาไปทำเป็นน้ำมงคลที่บ้านได้นะ
หลวงตาท่านจะเข้าห้องน้ำ สงสัยท้องไม่ดีเนาะครูบาเนาะ
เอาเลยของเสียได้หมู่บ้าน
ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ รอตรงนี้นะพี่นะ หลวงตาท่านจะเข้าไปห้องน้ำ รอรอข้างหน้าก่อนนะพี่น้องครับเดี๋ยวหลวงตาท่านก็ออกมานะครับ เอ่อเป็น
พี่จะฉันน้ำ
ไปข้ามนะข้ามไป
ฉันน้ำ
ต้องลงไม่ต้อง
ลงมานะจะลงมันไปจับของนะ
อยู่เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ย
เนน
การซ้อมเนน
อร่อยไหมเนน ไหนขนมที่ผมถวายล่ะ ฉันให้ฉันให้ผมด้วยเด้อผมจะได้บุญด้วย
ๆเออของไหน
ไหน เนนเอาไว้ไหนแล้ว <laughs> เนนอย่าลืมฉันให้ผมนะ
เดี๋ยวได้ไหม
<laughs> เนนพามครับสามเณรพาม นะครับ ก็เป็นความน่ารักนะครับของ อ่าเด็กๆเนาะพี่น้องอ่าสามเณรก็เท่ากับเด็กครับพี่น้องญาติธรรมเก้าขวบนะครับ สามเณรพามท่านอายุเก้าขวบนะครับแล้วก็ น้องก็สี่ขวบนะครับน้องก็อยากเดินด้วยนะครับ ก็อายุยังน้อยนะครับเดินได้ขนาดนี้ก็ ก็นับว่า ดีอยู่ครับพี่น้องญาติธรรมดีมากๆเลยเพราะว่าสมัยนี้ ทุกวันเด็กๆชอบแต่เล่นโทรศัพท์กันนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็ธุดงค์นะครับ ออกอ่าธุดงค์ต่อแล้วนะครับ
วางไว้เลยครับ พยาเอาน้ำวาง
วางได้เลยนะครับ
พวงมาลัยเก็บไว้นะครับ
หมอให้ลูกหน่อยหมอลูกหน่อย
ถอดหมวกก่อนพี่ พี่ถอดหมวกให้เด็กก่อน
ถอดหมวก
อ่าถอดหมวกรับพรครับสาธุครับอ่าได้นมด้วยครับอ่าแจกนมให้เด็กด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้านนะครับพวงมาลัยเก็บไว้ด้วยนะ วางไว้เลยครับวางไว้เลยพวงมาลัยเก็บไว้ได้นะ อ่า วางเลยครับวางเลย วางไว้เลยครับ
ครับผมสวัสดีพี่สวัสดีครับตั้มดั้มซิ่งครับ <laughs> พี่น้องบอกว่าตั้มดั้มซิ่งบ่นี่ ครับตัวจริงเสียงจริงเลยพี่น้องญาติธรรมครับ
น้ำวางไว้เลยเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะ
สาธุสาธุครับผม
เออครับเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บนะครับ
ค่ะ อันนี้ลูกขอถวายค่ะ อันนี้น้ำผึ้งบ้านค่ะหลวงตาจ๋า
ถ่ายให้ด้วย
อันนี้น้ำผึ้งบ้านนะคะ
ถ่ายให้ด้วย
ค่ะ อันนี้ถวายบริวารด้วยนะคะ
อ่ะหลบให้ด้วยนะพี่นะ
ลงไปพี่
ถวายหมดเลยค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ถวายครับ
ค่ะ
อันนี้โรงหมูค่ะหลวงตาเป็นโรง
ถ่ายให้ด้วยอันนั้นน่ะไอ้สีชมพูถ่ายให้หน่อย
ด้านหน้านั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ถ่ายให้ด้วยสีชมพูอ่ะ
พี่พี่พี่นั่งลงพี่นั่งลง
ถวายหลวงตาค่ะ
นั่งลง นั่งลงผู้หญิงนั่งลงนั่งลง ลบลบ ลบ
ครับหลวงตาท่านกราบไหว้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับพี่น้องญาติธรรม นะครับ
อันนี้ก็ถวายนะคะมีมีย่ามด้วยค่ะหลวงตา แล้วก็อันนี้หนูขอถวายไปไปเอาเออไปจุดที่บ้านหนูอะค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งหนูเพิ่งเปิดกิจการใหม่
บูชาที่บ้าน
อันนี้ใช่ไหมคะ
ตัวไหนพี่ตัวไหนพี่จะเอาไว้พี่ก็รับไว้เด้อครับสาธุสาธุครับ
สาธุค่ะหลวงตา
สาธุครับ
นมลูกแฟนแฟนถูถูถูหัวผัวยังอ๋อโอเคจ้ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะพี่นะสาธุครับผมสาธุครับ
อันนี้
ครับผมขอบคุณครับตั้มดั้มซิ่งพี่ <laughs> สาธุสาธุ
พี่ตั้มพี่ตั้ม
อ่ะพี่รับเลยนะขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก พี่เอาไว้เลยก็ได้
ไม่เป็นไร
อ่ะขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ อ่ะสาธุสาธุครับ
จับขึ้นเลยขึ้นหมดเลยครับอ่า
สาธุสาธุครับผม ครับผมหลวงตา อ่ะพี่นี่ให้คุณยาย นมให้คุณยายนะ อ่านมให้คุณยาย ครับผมคนนี้ด้วยนะพี่นะคุณยายท่านนี้ด้วยครับ
คุณยายยายนุ่มนะครับ
สาธุครับ นะครับท่านจะหลวงตาท่านจะเมตตาเด็กๆคนป่วยคนท้องผู้ อ่าคนแก่นะครับ ผู้พิการนะครับ ก็จะได้นมได้น้ำจากหลวงตาท่านไปดื่มนะครับ คุณป้าเก็บไว้เป็นมงคลเลยนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ้ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม